มีสารจากเบื้องบนลงมาเตือนมนุษย์ ก่อนที่โลกจะเข้าสู่ยุคมืด กราบบูชาคุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์คุณพ่อแม่ครูบาอาจารย์ ท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่าน มินยู channel วันนี้มีเรื่องราวดีๆ มาเล่าให้กับท่านผู้ฟัง ได้รับฟังกันเหมือนอีกเช่นเคยค่ะ เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะสำหรับวันนี้นั้น มีสารจากเบื้องบน ลงมาเตือนเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นในภายภาคหน้า เพื่อให้คนบนโลกได้เตรียมตัว ทันก่อนที่โลกนั้นจะเข้าสู่ยุคมืด เหลือเวลาในยุคนี้ที่ได้เจอคำสอนของพระพุทธองค์ ปัจจุบันอีกแค่ 2,434 ปี ก็จะสิ้นยุคคนดีและคนชั่วยุคนี้เป็นยุคที่กฎแห่งกรรมกำหนดไว้ว่าให้คนดีและคนชั่วมาเกิดคู่กัน และเป็นยุคที่มีสุขและมีทุกข์คู่กันไป ด้วยกันตลอด ไม่ว่าใครจะอยู่ในฐานะอะไร ก็ต้องพบเจอทั้งสุขและทุกข์ ไม่มีใครหนีสิ่งเหล่านี้ หากไม่กระทำตนให้ปัญญากระจ่างแจ้ง ให้เป็นคนเหนือโลก ถ้าทำไม่ได้ก็หนีสิ่งเหล่านี้ไม่พ้น ศาสนาพุทธจะดำรงอยู่ได้แค่ 5,000 ปี แล้วก็จะไม่มีใครสนใจอีกต่อไป แต่พอเริ่มเข้าที่พุทธศักราช 4,500 ปี ศาสนาพุทธเริ่มแย่ คนชั่วมากันมาก อสุรกายมามากทำเรื่องชั่วไร้ศีลธรรม คนชั่วนี้มันจะบิดเบือนคำสอนต่างๆ ที่เริ่มเพี้ยนออกไป เพี้ยนจนคนที่มาเกิดใหม่ สามารถหาข้อมาโต้แย้งได้มากมาย จนหมดความเชื่อมั่นในคำสอนของพระพุทธองค์ เพราะคำสอนใหม่เป็นคำสอนที่สืบทอดจากกิเลสของคนที่ไม่ใช่พระอริยะ และอ้างว่าพระพุทธเจ้าทรงตรัสว่าแบบนั้นแบบนี้ โดยในความเป็นจริง คำสอนของพระพุทธเจ้าแท้ใสบริสุทธิ์ จะหาข้อมาโต้แย้งนั้นไม่มียิ่ง ยิ่งใกล้พุทธศักราช 5,000 คำสอนยิ่งดิ่งลงเหว นักบวชไม่รู้จักศีลและหน้าที่ของตน คนก็ไม่สนใจในคำสอน เพราะขาดความเชื่อมั่นที่แท้จริง ที่ไปฟังคำสอนผิดๆ จนหมดความศรัทธาจนในที่สุด ไม่มีนักบวชคนไหน หรือประชาชนสนใจในศาสนาพุทธอีกเลย สิ้นสุดยุคของพระพุทธเจ้า องค์ปัจจุบัน เวลาที่เหลืออยู่นี้คือ 2,434 ปีในชาตินี้ หากใครเป็นผู้ที่มีศีลรักษาศีลได้ดี ทำบุญสร้างกุศลเจริญสมาธิ พระกรรมฐาน มีกรรมบท10 ฝึกตายอยู่เสมอๆ การฝึกตายคือจะทำตอนนอนก็ได้ ให้คิดว่าฉันกำลังจะตายในตอนนี้ ฉันจะขอจับพระที่รักหรือภาวนาพุทโธ ให้ทำแบบนี้ ทำจนคล่องจิต ให้มันจับอยู่ที่พระหรือว่าภาวนาพุทโธ ได้โอกาสที่จะรอดปลอดภัยจากการลงนรกก็มีมาก แต่ไม่ใช่ไม่มีนะ ถ้าจะมีโอกาสลงนรกแล้ว ก็ต้องฝึกให้ได้เป็นพระอริยเจ้าตั้งแต่พระโสดาบันขึ้นไป แบบนี้ปลอดภัยแน่นอน ในโลกเราปัจจุบัน ในยุคนี้มีคนดีที่ได้รับหน้าที่ ลงมาบอกเหตุการณ์ที่เกิดในภายภาคหน้า เพื่อให้คนบนโลกนั้นได้เตรียมตัวทัน ก็มีมาก ผมเป็นหนึ่งในคนที่ท่านส่งมา ให้บอกให้มาเตือนให้มาช่วยแนะนำ จึงทำให้ผมจำความก่อนๆได้ ว่าท่านฝากอะไรมา ผมจึงมาเขียนบอก คนที่มีกรรมดีและกรรมชั่ว และเร่งสร้างกรรมดี ส่วนคนที่ไม่มีกรรมดีกันมาแต่ก็ไม่เชื่อ ก็ต้องปล่อยเขาไป ไม่ใช่หน้าที่ที่ผมจะต้องไปบอกให้เขาเชื่อ ในระหว่าง 2,434 ปีที่เหลืออยู่นี้ หากใครปรารถนาจะไปเกิดในยุคพระศรีอริยเมตไตร หากตายชาตินี้ปั๊บ คนมีบุญจะรีบเกิดเป็นคนทันที เกิดตายเกิดตาย เพื่อให้บุญถึงที่สามารถไปเกิดในยุคพระศรีอริยเมตไตรได้ เพราะในยุคนี้เกิดมาแล้วยังสามารถศึกษาธรรมได้เข้าใจ ได้สร้างบุญได้ คนมีบุญเขาจึงรีบสะสมบารมีกัน แทบไม่ใช่บุญกันเลย เพราะหากใช้บุญออกไป บุญที่สะสมมาก็จะลดลง ก็จะยิ่งเสียเวลาให้ต้องเกิดมาอีกครั้ง ส่วนใหญ่จะมาเกิดเป็นลูกตาสีตาสากันทั้งนั้น เพื่อให้เข้าใจในทุกข์ เข้าใจในโลก เข้าใจในกฎแห่งกรรม เพราะหากเข้าใจได้บารมีก็จะเกิดมากที่สุด มากยิ่งกว่าการมานั่งภาวนาเป็นแสนแสนปี เป็นล้านล้านปี บางคนเกิดมาลำบากแต่เป็นคนที่มีธรรมะ เป็นคนดีอย่าน้อยใจตัวเองกันนะ ผมจะบอกว่าคุณคือคนที่มีบุญ แต่คุณเลือกที่จะเก็บบุญเอาไว้ เพื่อรอให้มันเต็ม หากชาตินี้ใครไม่ฝึกตาย หากหมดลมหายใจสุดท้าย ทำชั่วเอาไว้ คิดถึงพระไม่ได้ภาวนาพุทโธ ไม่ได้ก็ไปนรกก่อน นรกขุมแรกกินเวลาบนโลกไป 100,000 ปีขึ้นไป เลยยุคพระศรีอริยเมตไตรไปแล้วนะ กว่าจะรอให้มีพระพุทธเจ้าองค์ต่อไปมาโปรด ก็อีกนานแสนนาน พอครบปีพ.ศ. 5000 โลกจะเข้าสู่ยุคมืด เริ่มปีหนึ่งใหม่ เป็นยุคที่มีแต่ความทุกข์ กฎแห่งกรรมจะปล่อยอสุรกายนรกขึ้น ถึงเวลาเกิดเป็นคน ถึงเวลาได้เสวยกรรมดีให้ได้เป็นคน พวกนี้มีจิตใจหยาบบาปหนา ไม่รู้จักความดี พอเกิดมาก็สร้างแต่กรรมชั่ว ฆ่ากันข่มเหงกันรังแกกัน ไม่มีศีลในยุคนี้ ศีลที่เป็นเครื่องของความดีไม่มีอีกต่อไป โลกเข้าสู่ยุคภัยพิบัติธรรมชาติโหดร้าย ยุคนี้จะกินเวลาไปประมาณหมื่นหมื่นปี อายุของคนจะเริ่มสั้นสั้นลงเรื่อยๆ จนถึงอายุ 5 6 7 8 9 10 ขวบก็ตาย สภาพบ้านเมืองร้าง มีแต่ความทุกข์ แต่ในระยะยุคนี้จะมีพระปัจเจกพุทธเจ้ามาตรัสรู้เป็นจำนวนมาก หลายพันองค์ ท่านจะอยู่ตามป่าตามเขา ไม่ยุ่งกับใคร ยุคมืดปีที่1จนถึงปีที่ 90,000 กว่า ในระหว่างปีที่จะกล่าวถึงยุคต่างๆ มีทั้งยุคมืด มีทั้งคนชั่วมาเกิด และยุคเทาที่มีทั้งดีและชั่วผสมกันสลับกันมา คนดีมีบุญเขา ยอมไปเกิดในยุคมืดที่มีแต่คนชั่วมาเกิดกันเลยนะ ไม่ยอมมากันพักผ่อนบนสวรรค์กันหมด เว้นแต่บางองค์ลงมาสร้างบารมี ตามที่ต้องการตามมา หน้าที่ก็มีมากพอ พอเข้าสู่ปีที่ 990,000 ปีกว่าๆ จะเข้าสู่ยุคพระอริยเมตตา เป็นยุคที่มีแต่ความสุข มีแต่คนที่มีบุญมาเกิด ส่วนใหญ่เป็นอริยเจ้าตั้งแต่โสดาบันขึ้นไป เป็นยุคที่ไม่รู้จักคำว่าทุกข์ รู้จักแต่คำว่ามีความสุข มนุษย์ยุคนี้ผมจึงเรียกว่ายุคสวรรค์บนดินเลย จริงๆทันสมัยมากที่สุด เทคโนโลยีล้ำสมัยมาก มีความเกี่ยวพันสมาคมกับดาวต่างๆ ภาพที่พระให้เห็นคือที่สุด จริงๆมนุษย์ยุคนี้มีอายุยืนมาก อายุเป็นหมื่นๆปี จิตใจสูงฉลาดมากที่สุด พระอริยเมตไตรบอกว่า หากใครอยากเกิดในยุคท่าน ต้องมีศีลห้าและกรรมบท10อย่างเป็นอย่างต่ำ เท่าที่ผมทราบปัจจุบันคนบนโลกที่สามารถเกิดในยุคท่านได้มีประมาณณเวลานี้คือ 360,000 กว่า ท่านส่วนใหญ่เป็นพระอริยเจ้า ตั้งแต่โสดาบันขึ้นไป ถ้าถามว่ามากไหม หากเปรียบเทียบกับประชากรบนโลกมี 7,000 กว่าล้านคน ก็ตอบว่าไม่มาก แต่ 360,000 ท่าน ก็สามารถต้านอะไรที่ไม่ดี ที่จะเกิดบนโลกให้หนักเป็นเบาได้พอสมควร และ 360,000 ท่าน ส่วนใหญ่อยู่ในประเทศไทยเรานี่แหละ ผมถือว่าพวกเราโชคดีมากนะ ที่ได้เกิดมาเป็นคนไทย เวลาบนโลกที่จะเร่งสร้างบารมี มีไม่มากแล้วนะ อย่าหลงละเลงกับวัตถุทางโลก สิ่งสมมุติที่ไม่มีตัวตนจริง ยิ่งเสพมากก็ยิ่งหลงมาก การเกิดก็ยิ่งมีมาก การเกิดเป็นคนนั้นยากมากนะ ใครที่ปัจจุบันผิดศีลห้า โดยเฉพาะฆ่าสัตว์นี่ละก็เตรียมตัวตายไปท่องเที่ยวในวัฏสงสารได้เลย ฆ่าสัตว์ก็ต้องไปเกิดเป็นสัตว์ สิ่งนั้นแล้วถูกเขาฆ่า จนกว่าจะหมดกรรมก็เลยหยุดพระอริยเมตไตรไปแล้ว กว่าจะรอให้มีพระพุทธเจ้าองค์ต่อไป ก็อีกนานแสนนาน ที่สุดจะไม่รู้จักวิธีหลุดพ้น ไม่รู้ในคำสอน ก็ต้องลองผิดลองถูก ท่องเที่ยวไปในวัฏสงสาร อีกไม่มีที่สิ้นสุด อดทนสร้างบุญบารมี ในชาตินี้ แน่นอนสบายไปยาวเลย คนที่มาเกิดในชาตินี้ได้ คือคนที่โชคดีมากที่สุด ถ้าเกิดมาเป็นคนแล้ว ยังไม่เข้าหาธรรม เอาแต่เบียดเบียนผู้อื่นให้ทุกข์ ก็ถือว่าน่าสงสารที่สุด ยุคนี้ใครเจอครูบาอาจารย์ดีก็โชคดีไป ถือเป็นบุญ แต่ว่าหากใครที่เจอครูบาอาจารย์ที่มีทิฏฐิ ก็ถือว่ามีกรรมกันมาแต่ปางก่อน ก็โชคร้ายไป สุดท้ายนี้ ขอขอบพระคุณสำหรับเนื้อหาข้อมูล โดยเฉพาะอาจารย์จตุพรหมยามาบัตร มาณที่นี้ และขอขอบพระคุณท่านผู้ฟังทุกท่านที่มีส่วนร่วมในการรับฟัง มินยู channel กราบขอบพระคุณทุกท่านที่รับฟัง ฝากทุกท่านกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อจะได้ไม่พลาดสาระดีๆจากทางช่องนะคะ สำหรับวันนี้นั้น ขอบพระคุณที่ติดตาม สวัสดีค่ะ